อ่ะเช้าวันนี้ลมแรงจัดเลยนะคะ
ครับ
เปิดประตูรถออกมาเนี่ยรู้สึกลมตีเลย
ใช่ เย็นสบายมากแล้วก็หลายคนที่รู้สึกว่าช่วง
เย็นเลยแล้ว ค่ะ
สามสี่ วันก่อนหน้านี้ ไม่กล้าจะหายใจได้เต็มปอดเช้าวันนี้
อืม ดีขึ้น
สูดให้เต็มปอดนะครับ สูดให้เต็มปอดจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเป็นสีแดงซะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเช้าวันนี้ก็เปลี่ยนสีนะครับ
ค่ะ
เป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีส้ม
ค่ะ
คืออย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชม อันนี้เป็นข้อมูลจากทางกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นข้อมูลที่ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร ได้รายงานมาให้ได้รับทราบกัน อันนี้เป็นเวลาตอน เจ็ดโมงนะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่มันเป็นสีแดงกันเนี่ยแทบจะทุกพื้นที่ตอนนี้
กลายเป็นสีส้ม อืม
มีสีส้มซะเยอะแล้วก็เป็นสีเหลืองที่คุณภาพอากาศปานกลางเลยนะอ่า
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เช้าวันนี้เขตหนองจอกสูงสุด ห้าสิบเอ็ดจุดแปดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเขตบึงกลุ่ม
ครับ ครับ
ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เขตหลักสี่ ห้าสิบจุดสาม ก็ถือว่าลดลงมานะ
คือถ้าเทียบก่อนหน้านี้นะ ถ้าเทียบกันช่วงวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันขยับเป็นร้อยนะ ห้าเขตที่ว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้อ่ะพอเป็นสีส้มสีเหลืองแบบนี้ คนกรุงก็เลยสบายใจขึ้นนิดนึงแล้วก็มีการรายงานเมื่อสักเวลาประมาณเที่ยงที่ผ่านมา
ครับ
ส่วนมากจะกลายเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ
ครับ
นี่เป็นภาพเขตห้วยขวางค่ะ เวลา เก้าโมงเช้า จากทัศนวิสัยที่ก่อนหน้านี้คือระยะการมองเห็นสั้นมากนะ อันนี้สามารถมองไปได้ไกลแต่ก็ยังมีฝุ่นอยู่นะคะ
ใช่ อ่ามันก็ยังมีฝุ่นลางๆกันอยู่นะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของคุณภาพอากาศด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอ่ะพออากาศมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ อากาศมันเริ่มดีมีลมพัดเข้ามา ผู้ว่ากทมครับคุณชัชชาติเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปนะครับ ที่นี่ฮะสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปดูเรื่องของการรายงานค่าฝุ่น ท่านผู้ว่าชัชชาติก็ยอมรับนะครับว่าที่ค่าฝุ่นมันดีขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่าเรื่องของลมเปลี่ยนทิศ มันก็เลยพัดพาฝุ่นเนี่ยออกไปจากพื้นที่สอดคล้องกับที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ เจ็ด นะครับว่าในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลความเย็นเนี่ยจากประเทศจีนกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่เนี่ยมันจะแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอุณหภูมิลดลงและที่สำคัญลมมันแรงไง
อ่า พอลมแรง
มันก็พัดพาฝุ่นออกไป
ใช่ค่ะส่วนวันนี้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร
อืม
สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งเปิดเรียนกันตามปกติแล้วนะคะเช้าวันนี้ก็จะพบเห็นภาพผู้ปกครองไปส่งนักเรียนกันที่หน้าโรงเรียน
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ยังเป็นวันแรกของการทำงานด้วย
ครับ
หลังจากที่คมนาคมประกาศให้ขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสำรวจบริเวณ บี ที เอส หมอชิดจุดนี้คนไปขึ้นกันเยอะนะคะ
อ่า เป็นเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของการเดินทางนะฮะอืม
อ่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถเมล์พบว่าการจราจรบางช่วงคล่องตัวนะอ่ะเช้าวันนี้ก็ไม่ได้ติดมากนะคะ
ครับ อืม อืม
แปลว่าคนก็อาจจะหันไปใช้ บี ที เอส มากกว่า
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช้รถเมล์มากกว่านะคะ
ครับ
แล้ว บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที พบว่ามีผู้ใช้บริการมากขึ้นจริงค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ใช้บริการรถสาธารณะกันหน่อยนะคะ
บี ที เอส เป็นยังไงบ้างข้างบนบรรยากาศ
อ่าก็คนเยอะเหมือนเดิมใช่
เยอะเหมือนเดิม เออเออ
ก็แน่นแน่นอยู่ค่ะใช่
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นมองว่าอ่าการลดปริมาณรถช่วยลดฝุ่นใช่ไหมคะในมุมเรา
ช่วยช่วยลดมา
งั้นอยากให้เขามีมาตรการให้มันยั่งยืนหลังจากนี้ยังไงคะถ้ามันพ้นเจ็ดวันไปแล้วเดี๋ยวรถมันจะเยอะเหมือนเดิมไหม
ค่ะก็ อ่าก็อยากให้
อยากให้เขาช่วยแก้ยังไง
ให้ให้แก้แบบนี้ไปไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอยากให้ต่อมาตรการ
ใช่ <chuckles> เลือกใส่หน้ากากอยู่ก็ยังป้องกันอยู่ <chuckles>
เออยังกลัวอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็หนาแน่นกว่าเดิมปกกว่าปกติที่เคยขึ้นมาอยู่ค่ะ
บนรถ บี ที เอส เห็นแบบคนแก่หรือเด็กคือคือปกติไม่เห็นนะแล้วพอมันฟรีอะเห็นเยอะขึ้นไหม
เยอะเยอะอยู่ค่ะ <chuckles>
เหรอเพราะว่า
เพราะว่าส่วนตัวมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะ ไม่ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้มีเรื่องฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ คนก็อาจจะใช้รถเหมือนเดิม ใช้รถส่วนตัวมันก็อาจจะทำให้มีฝุ่นมีปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ อาจจะให้ช่วยเรื่องแบบว่าลดราคาตั๋ว ลงหน่อยนึงเพื่อที่จะให้ประชาชนแบบว่ามาใช้ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นเหมือนกันนะคุณเปิ้ลคุณผู้ชมครับเพราะว่างบประมาณที่จะใช้ในโครงการนี้เนี่ยไปจนถึงสิ้นเดือนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทมีหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่าเมื่อเช้าผู้สื่อข่าวไปเจอคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับถามประเด็นนี้เหมือนกันคุณสุริยะก็บอกว่าคือไอ้เรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
เขามีข้อมูลมานะว่ามันไม่ได้เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอย่างแน่นอนเพราะว่ามีคนใช้บริการหลายคนก็เปลี่ยนนะจากเรื่องของรถส่วนตัวมาใช้บริการสาธารณะและที่สำคัญเขามีข้อมูลว่าการใช้รถส่วนตัวเนี่ยก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกันส่วนจะมีการขยายหรือไม่เดี๋ยวต้องรอติดตามสถานการณ์เป็นรายวันกันไปนะครับ
อ่าจุดอื่นอาจจะโล่งนะ แต่เมื่อเช้าดิฉันมาเส้นพหลโยธินน่ะจะไปที่กรมการขนส่งทางบก
อ่า
รถติดมากนะคะ ใช้เวลาบนถนนเนี่ยชั่วโมงครึ่ง
ครับเออ
กว่าจะถึงนะคะ
นั่นน่ะมันก็มีหลายจุด
เออสรุปแล้วคนไปใช้บริการรถสาธารณะเยอะขึ้นหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูตัวเลขนะครับจากทางด้านของกระทรวงคมนาคมแต่ที่แน่ๆนะครับแม้ว่าตอนนี้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า วันนี้จะลดลงหลายจุดหลายพื้นที่ตอนเมื่อประมาณสักเที่ยงกว่าๆที่ผ่านมาใช่ไหมที่กทมเขารายงานเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
จากสีส้มเมื่อตอนเจ็ดโมงเนี่ยตอนนี้มันขยับไปเป็นสีเหลืองซะเยอะแล้วแต่ว่าท่านผู้ว่าเนี่ยยังแนะนำนะครับให้พี่น้องประชาชนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้านนอกหรือว่าต้องทำกิจกรรมด้านนอกเนี่ยจากอาชีพการงานเนี่ยยังคงต้องหาหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นกันอยู่นะครับรวมทั้งช่วงนี้ยังคงถ้าเป็นไปได้งดกิจกรรมกลางแจ้งกันไว้ก่อนส่วนหลังวันที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าจากการคาดการณ์ของหลายๆฝ่ายเขาคาดการณ์กันว่า ฝุ่นมันจะกลับมาอีกอย่างที่คุณเปิ้ลบอกวันศุกร์นี้ใช่ไหม
ดีใจได้ สองสามวันเองอ่ะ เดี๋ยวฝุ่นมาอีกแล้วนะคะ